สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรซึ่งนุ่นเปิดไพ่ไว้แล้วเนาะ เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะคะวันนี้ใครสนใจนะคะเจลมะขามป้อมนะคะฟื้นฟูผิวนะนุ่นจะทาให้ดูนะคะ2หลอด100บาทนะคะกลิ่นจะเป็นกลิ่นหอมๆหน่อยนะคะหอมมะขามป้อมนะคะก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อทาแล้วช่วยในการชุ่มชื้นผิวนะคะแล้วก็ลบจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยนะคะคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ที่เธอเห็นฉันนิ่งๆเงียบๆทำอะไรช้าไม่ทำสักทีฉันแค่รอจังหวะรอเวลาเธอรู้ไหมว่าฉันอดทนมาตลอดเลยนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะอะไรฉันต้องทำให้มันให้ถูกต้องก่อนถ้ามันยังมีความสัมพันธ์ที่มีมากกว่า2คนเช่นมีบุคคลที่3เกิดจากตัวฉันหรือเกิดจากตัวเธอก็ตามหรือมันจะเกิดรักสามเศร้าอะไรเงี้ยฉันจะไม่เดินเข้ามาหรือยังไม่ทำอะไรให้มัน ดูผิดในสายตาของเธอ ถ้าณตอนนี้ฉันจะทำอะไรมันคงเป็นได้แค่เพื่อนหรือเป็นแค่คนรู้จักไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านั้นฉันรอเคลียร์สถานะหรือรอการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างซึ่งกว่าฉันจะตัดสินใจหรือแก้ไขปัญหานี้ได้อะมันก็ใช้เวลานานมากๆเลยนะ ฉันคิดแล้วคิดอีกคิดจนเหนื่อย ว่าจะทำยังไงดี แต่ถ้าเธอมีใครอยู่จะให้ฉันไปสู้อ่ะฉันก็ไม่กล้าสู้เพราะว่า ไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะชนะไหม แต่ถ้าฉันมีใครอยู่ฉันจะไปเคลียร์เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ไม่ให้เธอรู้สึกว่าเธอต้องแข่งขันกับใคร ขอเวลาฉันคิดหรือขอเวลาฉันแก้ปัญหาในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของฉันหน่อยเธออย่าคิดว่าเธอเป็นบุคคลที่3แล้วทำให้ฉันจะต้องเลิกลากับอีกคนนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะเดิมทีแล้วความรักความสัมพันธ์ของฉันก็มีปัญหาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไอ้ปัญหาตอนนั้นน่ะมันยังเคลียร์ไม่จบจนวันที่เธอก้าวเข้ามาเธอเหมือนทำให้ฉันเนี่ยมีพลัง ในการกลับมารักตัวเองมีพลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้น กำลังใจจากเธอมันอยู่ในรอบๆตัวฉันเธอทำให้ฉันรู้ว่า สิ่งที่หมุนรอบตัวเราอะเรากำหนดเองได้ มันคือสิ่งที่เราสามารถที่จะกำหนดเอง แค่เรารู้จักปล่อยวาง แค่เรารู้จักก้าวเดิน หรือปล่อยมันไป เราก็จะได้ในสิ่งที่เรามีความสุข เพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ฉันเองไม่มีความเชื่อมั่น ไม่มีความมั่นใจ จนเมื่อวันที่มาพบเธอมาทำให้ฉันรู้ว่า เราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเรานะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันทำได้อยู่นะตอนนี้ในความสัมพันธ์ คือมองดูเธออยู่ และก็สนใจเธออยู่มากๆ ฉันสนใจเธอมากจริงๆนะ แล้วเธอคือที่รักของฉันเรียบร้อยแล้ว หรือในอนาคตฉันอาจจะทำให้เธอเป็นที่รักของฉันได้ แต่ตอนนี้ฉันเสียใจมากๆ เพราะว่าฉันไม่สามารถเดินทาง มาหาเธอหรือมาพูดคุยกับเธอให้เข้าใจได้ รวมถึงเราทั้งสองคนอาจจะอยู่ไกลกันมากๆ มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ดั่งใจ แต่ความคิดถึงและความรักของฉันอยู่รอบๆตัวเธอนะ แล้วฉันก็หวังว่าความรักของเธอจะอยู่รอบๆตัวฉันเช่นกัน หวังว่าความรักของเรามันจะเป็นจริงได้ในสักวัน ช่วยรอหน่อยนะ เหมือนที่ฉันก็รอ ว่าเราจะได้โคจรหรือเราจะได้วนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเช่นกัน นี่คือข้อความก่อนนอนของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรของเขากันนะคะ มีตัวยอหญิงค่ะ ตัว Q ตัว G ตัว X นะคะ หอหีบ พอพาน แล้วก็ตัว M ตัว W วันจันทร์นะคะ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ราศีสิงห์นะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ราศีธนูนะคะ ธาตุส่วนว่าจะเป็นธาตุดินกับธาตุลม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนุ่นขอดูว่ามีธาตุน้ำไหม ยังไม่เห็นธาตุน้ำนะ แต่จริงๆจะเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ หรือใครต้องการสนับสนุนช่องนะคะ สามารถกดสมัครสมาชิกมี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ แล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีกันนะคะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย